เปิดตัวแล้ว OnePlus Ace 3V สมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 ให้กล้องหลังคู่ 50 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง OnePlus ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว OnePlus Ace 3V อย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 3 เลยทีเดียวครับ และมีประสิทธิภาพที่จัดเต็มด้วย CPU แกนหลัก Cortex X4 ที่มีประสิทธิภาพเทียบเคียงกับ Snapdragon 8 Gen 2 กันเลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคมีตามนี้ มีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด 2772 คูณ 1240 พิกเซล ความสว่างสูงสุด 2150 นิต มีค่า refresh rate 120 เฮิรตซ์ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Plus Gen 3 Octa Core ความเร็ว 2.8 กิกะเฮิรตซ์ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีเลือก 12 กิกกับ 16 กิก ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีเลือก 256 กิกกับ 512 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย ColorOS 14 ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 882 ขนาด1ส่วน2นิ้ว รูรับแสง f 1.8 กล้อง ultra wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP65 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ SuperVOOC โฟน OnePlus Ace 3V มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก มีราคาอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 10,000 บาท รุ่นแรม 12 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 2,299 หยวน หรือประมาณ 11,900 บาท และรุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 2,599 หยวน หรือประมาณ 13,000 บาท โดยจะเริ่มจำหน่ายที่ประเทศจีนในวันที่ 25 มีนาคมนี้ ส่วนตลาด global คาดว่ารุ่นนี้จะรีแบรนด์มาเป็น OnePlus Nord 4 ครับ